สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L3608 DT นะคะ ตัวนี้รถมาใหม่นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะมี โครงกันกระแทกมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้กันไฟแตกนะคะ พร้อมอุปกรณ์หลังนะคะ คือผาน6นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะสำหรับคูโบต้า L3608 DT ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสวยมากค่ะ ตัวนี้ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะคะ ลูกค้าตัวนี้ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ สำหรับ L3608 DT ตัวนี้นะคะ 36 แรงม้าราคาไม่แพงนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 685 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูสีสันรอบๆคันค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้สำหรับ คูโบต้า L3608 รุ่นขายดีนะคะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆนะคะ สั่งจองกันไว้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ใครไวใครได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวของร้านนะคะสำหรับ L3608 นะคะ มาดูด้านยางนะคะ ตัวนี้ยางหน้ามีสึกก่อนบ้างนะคะ แต่ว่าทางร้านปรับเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะคะ ตัวนี้คือสภาพ เดิมของรถนะคะ ยางหลังค่ะ ตัวนี้ยางหลังสภาพดีอยู่นะคะ พร้อมใช้งานอยู่นะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ ดูด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะรถสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นรถไล่นะคะ PTO ไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมผาน6นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยตค5391 กำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้หรือว่าจะสั่งจองรถคันนี้นะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถ โอนจองได้นะคะ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยสำหรับ L3608 DT นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทเท่านั้นนะคะ 328,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ใครสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย 081-9136451 ค่ะ ตัวนี้นะคะบริการส่งให้ฟรีมีค่าแนะนำ 5,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็รีบโทรจับจองกันได้เลยเพิ่งเข้าแล้วก็มีคันเดียวของที่ร้านด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ 328,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ แถมท่อให้พร้อมนะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะสภาพดีมาก เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้